นี่ก็คือหล่อมาก
พ่อหล่อมากเลยพ่อ
<laughs> มาเวคิวถือตลอดเวลา
ให้เจอไปหมดอ่ะ
นุบนิบเนาะ
พี่ต่อใจ
ท่าปาดเหงื่อยังเท่เลย แบบฉันจะเป็นลมอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา reaction กันอีกแล้วนะคะทุกคน
กับอะไรกับอะไร
ก็คือเพลงโลเลเพลงใหม่ของ ATLAS นั่นเองเป็นซิงเกิลที่2เนาะต่อจาก Mayday Mayday แต่ว่าเราไม่ได้ reaction
เพราะว่า
MV เพราะว่าตอนที่ MV ออกเนี่ย
ดูหลายรอบแล้ว
เรา
ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ได้เจอกันเลย เพราะเราไปรับปริญญาเนาะ
นานมาก
เราก็เลยมาดู T-Pop Stage แทน ก็จะได้ดูด้วยว่าแบบโลเลเต้นทั้งหมดยังไง เพราะว่าเราจะเห็นแค่
ใน MV แต่ MV สดใสมากถ้าแบบ
ใน
MV สดใสจริง
จริงจริง
ชอบหลายฉาก
ชอบความทะเลอ่ะ เพราะว่าตอนนี้แบบความ summer
อืมอืม มีเต้นในน้ำด้วยใช่
ก็เดี๋ยวไปดู T-Pop Stage เพลงโลเลกันเลยนะคะทุกคน
ป่ะ
ใส่ไหมลาย มิวออนกับแฮนนา ใส่ไหมลาย
รูปนี้ แท็กมีความเหมือนกั้งอะกั้งกรอะใครรู้จักไหม
น่ารัก
เหมือนไหมเหมือนกั้งกรมาก
ชอบสีผมตะมวนมากแบบว่าแล้วตอนที่ยิ้มอ่ะ น่ารักมาก
แล้วกูทำสีตะม้วนดีไหม
กล้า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 หน่อยกล้ากล้าหน่อย
<laughs> พอแล้วผมร่วงหมดหัวแล้วล่าสุดพวกเราพวกอีก หนูคือน่ารักมากตารุตมีมาก
พี่ภูมินุบนิบมากเลยอ่ะ นี่ก็คือหล่อมาก
พ่อหล่อมากเลยพ่อ เจ๊โอ้ยน่ารัก น้องแท็กน่ารักมาก
อันนี้คือชุดใน MV
ไปตะม้วนมึงอะ
ใส่ไหมลาย
ย่องหาปูเนี่ยมองหาปลาย่องหาปูมองหาปลาเนี่ยไหนไหนอะย่องเหมือนปู
<laughs> อันนี้คือ เต้นเต็มเต็มครั้งแรกมั้งถ้าจำไม่ผิด เออวินสูงมาก
โอ้ยจะเหรออะ
เห็นชุดเออร์วินอะแล้วนึกถึงตอนที่ไปออกรายการไหนไม่รู้ แล้วเหมือนแหวนตะเกี่ยวเสื้อ <laughs> แล้วก็ติด
แต่จะให้ฉันจะไร เธอเป็นคนโลเลโลเลเธอ เอาอยากโลเล ไม่รู้จะคิดอะไร โลเล อ้ายเอาแล้วอ่ะชอบอ่ะ
น่ารักอ่ะ เออน้องทันน่ารักมากนะเดี๋ยวเนี้ย มาเวคิวถือตลอดเวลา
สดใสมากอ่ะ
อืม
4EVE จะมีปะเนี่ยเพลงสดใสสดใสแบบออกช่วงซัมเมอร์เนี่ยอ่ะ
รอดู
โอ้โหลูก
ชอบสีหัวหนูมากลูกเอ้ย
<laughs> ใส่ใหม่อยุธยาปะเนี่ย
ใส่ไหมลาย
<laughs> ให้เจอไปหมดอ่ะ โอ้ย น่ารักอะ ชอบ
เออเวน
ชอบชอบดนตรีแบบเนี้ยเท่
เออเวน มันดูโจ๊ะๆใช่ปะ
มีความแบบ ชอบอะซัมเมอร์
อัน
คือแบบ
นุบนิบเนาะ
พี่ต่อใจ
วันนั้นแม่ถามว่าคนนี้เด็กสุดในวงเหรอ บอกแม่เขาเกือบจะโตสุดเลย
<laughs> อืมเขาดูน่ารักแบบอืม
อุ๊ยน่า เออแม่บอกหน้าเด็กมากนะ เลยบอกว่าแม่ลูกหนูอะเด็กสุดในวงบอกเอาเหรอ
<laughs> น่ารักอ่ะ
หล่อ น่ารักอ่ะ อะไรเยอะ นี่ขนาดแบบซัมเมอร์ก็คือเต้นทุกคำ
มันต้องอย่างนี้แหละจังหวัดแดน ร้อนร้อนแบบนี้เออเต้นให้เหงือออกไปข้างหนึ่ง
ยะยะ โอ้ ชอบท่อนแมวอะ
เออแต่ก่อนจะเป็นเสื้อตอนนี้จะเป็นแมว
มันยังเป็นแมว
โอ้ย พี่เจคือหล่อมากเลย
จริง ยะ
อืมพี่เจน่ารัก นายสุดยอด น่า ไหนเหนื่อยไหนเหนื่อยอ๋อ
เก่งไว้เก่งไว้
อ๋อ
หอบเก่งไว้เก่งไว้ลูกเก่งไว้เอ้ยน่ารัก
มันน่ารัก ว้าว
แม่ถามเด็กสุดในวงใช่ไหมปาดท่าปาดเหงื่อยังเท่เลย
หล่อมาก หล่อมาก
เออวินชุดเนี้ยกับแว่นอันเนี้ยคือแบบโคตรหล่อ คือแบบ
ดีมาก
หล่อมาก
T-Pop Stage Show.
ดีมาก
ถ้าทั้งเพลงถามว่าทั้งเพลงชอบท่อนไหน ชอบท่อนของแทสสุดเมื่อก่อนเป็นเสื้อแต่ตอนนี้เป็นแมวโอ้แบบ
อ๋อแต่ก่อนเป็นเสือแต่ตอนนี้เป็นแมวแกะนี่มาไม่ให้เจอไปหมดแล้ว
ฉันจะเป็นลมอ่ะ
ชอบนี้ด้วยให้ใจเธอไปร้อยแต่เธอให้ฉันเท่าไร
แต่เธอให้ฉันเท่าไร
เออ
แบบน่ารักอ่ะ
เอากูเข้าใจหรอว่าแบบเพลงแบบเธอเป็นคนโลเลโลเลใช่ไหมแต่ว่าพอเต้นแล้วแบบมันมีแบบ
โลเลโลเล
โลเลโลเลอะไรอย่างงี้ด้วย น่ารักเอาจริงรู้สึกว่า
ใน challenge ใน TikTok
เต้นไม่ได้ยากอ่ะก็คือไปเต้นกันได้แต่กูก็ยังเต้นไม่ได้
ใน TikTok กูยังเต้นไม่ได้ไม่เข้าจังหวะ
<laughs> เต้นไม่ได้ยากแต่กูก็ยังเต้นไม่ได้
แล้วก็ตอนนั้นน่ะที่บอกใส่ใหม่ไลน์คือแฮนนาเป็นคนตั้ง
เอาจริงเหรอ
มันจะเป็นไลฟ์
เอาในไลฟ์ที่แบบแฮนน่ากระเดกกระตุกไลฟ์อะไรกระตุกตอนเอยังไม่เข้าเออ
ที่มีคนถามว่า ใช้เน็ตของอะไรกันอะทั้งม้วนทั้งแฮนนาเลยอะแล้วแบบ
<laughs>
คนหนึ่งค้างคนหนึ่งพูดอีกคนหนึ่งค้างอีกคนหนึ่งพูดบอกว่า
เออเออ
ยูสีหัวเหมือนไอเลย
แล้วเป็นไลฟ์ที่ต่างชาติเหมือนต่างชาติสองคนคุยกันเออที่แบบภาษาอังกฤษ
You สีอะไรนะ pink เหรอ pink แล้วอะไร purple หรือเปล่า pink แล้วอะไรต่อแบบ
เออ ฮาน่าอะไรนะฮาน่าบอกว่า3 เดือนผมห้าสี
3 เดือนผม5สีนะ
จริงๆอะแค่กุมภาเดือนเดียวฮาน่าสามสีแล้วนะ
ก็ม้วนถามไงว่าพี่แฮนทำยังไงให้ผมไม่เสียอ๋อผมไอเสีย
<laughs>
<laughs> พี่แฮนน่าทำยังไงให้ผมไม่เสีย
แชมพูต้องเข้านะคะทีเมนต้องเข้านะคะจะได้แบบว่าพรีเซนเตอร์ให้น้องเด่นๆกันไปเลยว่าเออผมไม่เสียจริงๆนะเออ
พอแฮนน่าบอกอ๋อ พี่แฮนทำยังไงให้ผมไม่เสียไม่ผมไอเสียนะคือผมไอเสีย
<laughs>
<laughs> แบบ
ก็กัดตั้งห้ารอบอะสีหนึ่งมาดูดิชมพูม่วงอย่างเงี้ยจะกัดกี่รอบก็คือนี่กัดสองรอบก็คือร่วงแล้วจ้ะ
ขำ ดูผมไม้ดิทุกคนมันบางลงมากนะมันบางลงมาก
ผมจะไม่ไหวแล้ว จะเป็นพี่เจตดีไหมสีแบบส้มมาเลยแล้วก็ใส่สบงก็จะได้ทรงพลัง
<laughs> อยากได้ผมสีอะไรในนี้เลยไหม
<laughs> จิ้มมา <laughs> รอลุ้นรอลุ้นเดี๋ยวดูก่อน
ชมพู รอดูมารอดูว่าผมมาจะสีอะไร
ผมทรงที่แม่ไม่ตีอ่ะ
หัวล้านหรือเปล่า <laughs> ตอนผมออกมาเสร็จหัวล้านไปแล้ว
เศร้า
ก็
หล่อมากทุกคนหล่อมาก
ทุกคนหล่อมากอันนี้เป็นเพลงที่เราเต้นได้ตามได้แบบง่าย
ตอนนี้อาราคือออกมาสองเพลงนะทุกคน
อันนี้เป็นซิงเกิลที่2แล้ว
ใช่หล่อบ้างปะ เออเมื่อไหร่บ้างจะออกครับ
บอกว่า T-Pop Stage อันยาวเหมือนบอกว่าจะมีซิงเกิลต่อๆไปให้รอดู
อ่า นี่คิดว่าปีภายในปีนี้บัมต้องมาแหละ
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน
เรามารอดูกันว่าเพลงต่อไปของ ATLAS และ 4EVE จะเป็นยังไงทุกคน
เป็นยังไง อ๋อวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะแล้วคลิปต่อๆไปต่อๆไปต่อๆไปจะเป็นอะไรก็มารอดูกันนะคะ
บ๊ายบาย